หนุ่ย อำพล ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองโพสต์ถึง 5 กกต.สว แคปชั่นแสบถึงทรวงอ่านคอมเมนต์ชาวเน็ตยิ่งเดือดสำหรับการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อลงคะแนนเสียงเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 โดยเฉพาะหลังจาก คณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.มีมติยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณาคุณสมบัติพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เหตุถือหุ้นไอทีวีพร้อมขอสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ หลายฝ่ายต่างจับตาว่าต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น ล่าสุดหนุ่ย อำพลตำนานร็อกมือขวาก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ผ่านโซเชียลเป็นภาพของกกต.ทั้ง 5 คน พร้อมแคปชั่นสั้นๆด้วยว่านะจ๊ะ ขณะที่มีคนคอมเมนต์ถามขึ้นมาด้วยว่า เอาค่าแรงจากไหน พี่หนุ่ยก็คอมเมนต์ตอบกลับด้วยว่า เอาจริงไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ล่าสุดกกต.จัดการเลือกตั้ง 2566 ใช้งบประมาณภาษีของประชาชนคนไทยไปกว่า 5,945 ล้านบาทครับ นอกจากนี้หนุ่ย อำพลยังโพสต์ข้อความของสมาชิกวุฒิสภา สว ที่ประกาศจุดยืนชัดคือเสรีสุวรรณภานนท์และสมชายแสวงการพร้อมแคปชั่นว่า สวรรค์นออะใจอะ ประชาชนกลุ่มคนส่วนน้อย ท่ามกลางคอมเมนต์กันรัวๆวิพากษ์วิจารณ์ และโพสต์อีกภาพสว พร้อมแคปชั่นด้วยว่า สมชายแสวงการสวลากตั้ง ขณะที่ชาวเน็ตร่วมคอมเมนต์กันดุเดือด